ครับ มื้อนี้นะครับ บรรยากาศงามๆ อยู่ทุ่งนาตาขุมนะครับ บรรยากาศสีข้าวครับ ตอนนี้ครับ นาตาขุม โอ้ ใกล้สิเต็มรถแล้วตัวนี้ พ่อใหญ่ขุม
เอาวันนี้ สีข้าว สีข้าว
เป็นจังได๋เจ้าภาพ
โอ้ย ฮะ ดีใจหลาย
ดีใจหลายบ่ พี่น้องมาซอยหลายเนาะ ปีนี้เนาะ เสี่ยวจักสอบก็
เอาจัก 70 80 ไปละ
โอ้ พุ้นครับ ข้าวเพิ่นใกล้สิเต็มรถแล้วพุ้นล่ะ พี่น้องก็มาซอยกันเนาะครับ มันเป็นลานเกือบเลาะๆ สุดท้ายแล้วนะครับผม มาโฮมมาตุ้มมาซอยกัน
เดี๋ยวร้อยขึ้นได้ปะเนี่ย
<laughs> พ่อใหญ่เจียง โอ้ รถเจ้าขึ้น เอามาใส่เฟียงแน่นอน
ไปอยู่ในแน่น ไปอยู่ในแน่น ไปเลย
โอ้ บรรยากาศแต่เช้าครับพี่น้อง บรรยากาศแต่เช้าขนาด สีตั้งแต่ตี 5 ป่านนี้ยังทันได้แล้วอยู่ครับ อันนี้คือสิแม่นกองข้าวปลูกเพิ่น เอาแยกไว้ต่างหาก ปีนี้ก็ โอ้ พี่น้อง ข้าวก็ราคาบ่ดี มีตั้งแต่สิถอยลง ถอยลง จักเป็นจังใดบุ ได้เท่าไหร่แล้ว ตาขุม ตาน้อย ได้จักสอบแล้วก็ เจ้าว่าเท่าใดก็ขึ้น 70 ขึ้นแท้เตี้ย โอ้ พ่อน้อยก็มามื้อนี้พุ้นล่ะครับ สุดยอดเลย ร่วมแรงร่วมใจซอยกัน เอา พ่อใหญ่เจียงคือได้เฟียงเต็มรถดี แต่ว่าเอารถไปตรงใส่หม่องเฟียงตกพอดี พ่อใหญ่เจียง ตาเจียง ได้ล่ะ เอาอันไฟไปจูดกองเฟียงเทิงรถแล้ว เอาไฟไปจูดกองเฟียงเทิงรถได้เป็นหยังนี่แหม คือได้ไหม้ดีแท้นี่
ขยะ ขยะเต็มเตี้ย
ครับ โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วบาดนะ ครับผม ไอ้คนถ่ายวิดีโออยู่นี่ อันเฮ็ดแล้วเด้อครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า คือมีแต่ถ่ายวิดีโอแท้ บ่สีซอยเพิ่นติ อันเฮ็ดซอยเพิ่นแล้วครับผม เฮ็ดแล้วแล้ว เจ้าภาพก็เลยบอกว่าให้อันถ่ายลงยูทูบเนี่ยเป็นหยัง เฮ็ดได้เคิ่งหนึ่งแล้วเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิคอมเมนต์มาว่า เอาคือบ่เฮ็ดซอยเพิ่น ถ่ายแต่วิดีโออยู่หั่น บ่แม่นเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วครับผม เฮ็ดได้เคิ่งหนึ่งแล้วครับ ครับผม อันนี้ข้าวอีหยังก่อนเนี่ย
ข้าวปลูกนี่ ข้าวปลูก ฮะ นี่ข้าวปลูก
ข้าวปลูกเนี่ย ข้าวปลูกนี่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนี่ย
เหนียว เหนียว ข้าวเหนียว
โอ้
ข้าวปลูกข้าวเหนียว
เนี่ยข้าวปลูกเลย โอ้ ครับ บัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ ความรู้สึกข้าวขึ้นเล้าแล้ว
โอ้ สบายใจ สบายใจ
<laughs>
ส่วง ส่วง ส่วงไปเนี่ยละ
โอ้ พ่อครัวก็กำลังเฮ็ดกับข้าว
ก้อย ลาบก้อย
ได้หยังกินครับผม
ได้แต่ข้าวโพดแล้ว
ก้อย
ก้อยครับ ก้อย
ก้อยขม ก้อยขม
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ก้อยขมต้มแซ่บ
ก้อยขม ต้มแซ่บ
เรียกจากเครื่องหม้อเลยครับ
โอ้ มีข้าวเต็มเล้า ไปเว้าใส่กะม่วนเนาะครับเนาะ โอ้ หนุ่มโสดกะมามื้อนี้
<laughs> ของแท้ ของแท้
ตอนนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวนะครับผม ก้อย ครับ อีสานบ้านเฮา ซอยจุ ซอยจุ
เห็นแต่อันนี้ก็บ่าวเฒ่า